เกิดปัญหาปันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิต ร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้เพราะเราใช้สหกรณ์ปัญหาแก้ได้หากเราใช้สหกรณ์
ซึ่งจะมีกระบวนการว่าก่อนหน้านี้นะครับ 14 15 เนี่ยเราไปพบปะไปพูดคุยกับคณะกรรมการของสหกรณ์และกับตัวแทนของท่าน นะครับว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ยของสหกรณ์การเกษตรด่านช้างเนี่ยมีสถานะธุรกิจ มีสถานะการดำเนินงาน มีในเรื่องของมุมมองของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยภาคราชการเนี่ยอย่างไรบ้าง เราก็หาจุดอ่อนหาจุดแข็งมีการระดมสมองมีการพูดคุยกันมานะครับเพื่อที่ตกผลึกในเรื่องของแผนพัฒนาการสหกรณ์ของสหกรณ์การเกษตรด่านช้างจำกัด เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของคร่าวๆว่าธุรกิจสหกรณ์เป็นยังไงบ้างแลกเปลี่ยนกันก่อนไม่ต้องลงรายละเอียดลึกๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะให้ท่านผู้จัดการ จะเชิญท่านผู้จัดการที่อ้วนของเรานะครับมาเล่า เรื่อง เล่าสถานะของสหกรณ์ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสหกรณ์มีกระบวนการมีการปรับบทบาทมีการกำหนดจุดยืนมีการวิเคราะห์มีการหาโอกาสมีอุปสรรคแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง แล้วเราจะต้องเดินต่อกันไปอย่างไรบ้าง ดีไหมครับ
ครับ หนึ่ง สอง สาม